ตอนที่หนึ่ง ร่างสูงเพรียวภายใต้เสื้อกาวสีขาวสะอาดตาเรียกความสนใจจากทั้งพยาบาลและคนไข้แพทย์หญิงน่านฟ้าวงเจริญรัตน์หญิงสาวสูงกว่าผู้หญิงปกติ ถ้าให้คะเนก็ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปลายๆใบหน้ารูปไข่ดวงตาเฉียวแบบคนเชื้อสายจีนปากรูปกระจับรับกับใบหน้าและโครงคิ้วแพทย์หญิงย้ายมาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลพิษเกษมซึ่งเป็นโรงพยาบาลในเครือญาติวงเจริญรัตน์ได้ไม่นาน คุณหมอสาวยิ้มทักทายพยาบาลประจำห้องตรวจ สวัสดีค่ะหมอน่าน สวัสดีค่ะพี่แนนเริ่มตรวจกันเลยดีกว่าเรียกคนไข้เข้ามาได้เลย ค่ะ พยาบาลสาวร่างอวบถือเอกสารแล้วเรียกชื่อคนไข้ สวัสดีครับคุณหมอ คุณตาคนไข้ประจำยกมือไหว้เหนือศีรษะอย่างเคย สวัสดีค่ะตาพลเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ยังหายใจติดขัดอยู่ไหม เสียงนุ่มเอ่ยถามอย่างเป็นห่วงสอบถามอาการและดูผลตรวจเลือดไปด้วยน่านฟ้าอยู่ โอ พี ดี จนถึงช่วงบ่ายเมื่อคนไข้คนสุดท้ายออกจากห้องเธอจึงกลับไปยังแผนกตรวจคลื่นหัวใจและทรวงอกเพื่อรอเข้าผ่าตัด แพทย์หญิงน่านฟ้าถือว่าเป็นศัลยแพทย์ด้านหัวใจและทรวงอกที่มีคิวผ่าตัดค่อนข้างแน่นอีกทั้งยังเป็นอาจารย์บรรยายตามมหาวิทยาลัยแพทย์อีกหลายที่ชื่อเสียงด้านความเก่งขยายออกเป็นวงกว้างเมื่อหลายโรงพยาบาลพยายามซื้อตัวคุณหมอไปอยู่ด้วยแต่น่านฟ้าเลือกโรงพยาบาลของญาติเพียงแค่เหตุผลเดียวคือไม่วุ่นวายดี หลังจากออกจากห้องผ่าตัดน่านฟ้าแวะไปดูคนไข้อีก สองสาม รายที่เพิ่งเข้ารับการรักษาในห้องพัก คุณหมอดึกแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านอีกล่ะคะ ญาติคนไข้ถามเมื่อเห็นแพทย์หญิงน่านฟ้ายืนมองมารดาของตนเองเงียบๆเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะคะคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ เสียงนุ่มละมุนหูถามเสียงเบาเพราะเกรงจะทำให้คนไข้ตื่น แม่ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ยังหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ น่านฟ้าพยักหน้าอยู่คุยกับญาติคนไข้สักพักก่อนปลีกตัวไปยังที่จอดรถ รถหรูลัมโบกินี่วิ่งฉิวไปตามถนนที่ปราศจากรถคันอื่นไม่นานก็ถึงบ้าน ขอบคุณค่ะลุงโต คนรถรอเปิดประตูโค้งให้ผู้เป็นนาย แพทย์หญิงน่านฟ้าเดินไปยังตึกใหญ่ที่ยามนี้เงียบสงัด หญิงสาวเปิดประตูห้องและจัดการกับตนเอง ใช้เวลาในห้องน้ำไม่นาน โทรศัพท์มือถือก็ดังเตือน ร่างสูงเช็ดผมที่เปียกชื้นรีบๆ สวมเสื้อผ้าพร้อมหยิบบางอย่าง ไปยังห้องเล็กที่ถูกซ่อนไว้ หลังชั้นหนังสือ ภายในห้องนั้นมีเตียงนอนขนาด king size ตั้งอยู่ตรงกลาง และอุปกรณ์เสริมรักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ ผู้หญิงร่างอวบในจอกำลังถูกมัดแขนขากับเตียง หล่อนสวมชุดกระต่ายสีขาว ผ้าบางเฉียบจนเห็นทุกสัดส่วน ดวงตาถูกปิดบังด้วยริบบิ้นลูกไม้ ข้างกันคือนักแสดงอีกคนที่อยู่ในชุดหนังสีดำ ในมือมีเนียน หล่อนร้องคราง บิดกายเร่า น่านฟ้าจุดบุหรี่ขึ้นสูบ จิบบรันดีไปพลาง หญิงสาวนั่งดูการแสดงชุดที่หนึ่งไปจนจบ ค่อนข้างพอใจ จนโดเนทเข้าไปในแชท ขอบคุณลูกค้า number สองห้าสามสามค่ะ มีข้อความตอบกลับ ก่อนจะเริ่มการแสดงชุดที่สองและสามตามลำดับ ร่างสูงเพรียวส่งยิ้มให้คนไข้ประจำ คุณยายวัย หกสิบสี่ ปีที่มีปัญหาด้านหัวใจ คนไข้ดื้อไม่ยอมผ่าตัดเพราะกลัว แต่เมื่อโดนคุณหมอน่านฟ้าคนสวยกล่อม ก็ยอมจนได้ ลูกสาวลูกชายต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ ยกมือขอบคุณน่านฟ้ากันเสียยกใหญ่ แพทย์หญิงน่านฟ้าเป็นที่รักของคนไข้และพยาบาล เพราะเป็นคนนิสัยดี มีน้ำใจ อ่อนน้อมถ่อมตน พูดเพราะ รักษาเก่ง ถึงมีศักดิ์เป็นหลานเจ้าของโรงพยาบาล ก็ไม่เคยใช้อำนาจบาตรใหญ่กับใคร มีนายแพทย์หลายคนพยายามขายขนมจีบ แต่ก็ไม่เกิดผล แพทย์หญิงน่านฟ้าให้สถานะทุกคนเพียงเพื่อนร่วมงานเท่านั้นนายแพทย์พวกนั้นต่างก็ล่าถอย และรู้กันในวงกว้างว่า แพทย์หญิงคนสวย ไม่คิดสานสัมพันธ์กับใครทั้งนั้น อย่าได้เสนอหน้าไปจีบเลย กินแห้วทุกคน หลังจากราววอร์ดเสร็จ แพทย์หญิงน่านฟ้าจึงปลีกตัวมาอยู่หลังโรงพยาบาล น่านฟ้านั่งสูบบุหรี่เงียบๆจนหมดมวน ก็ยังไม่มีใครผ่านมาทางนี้ สวนหย่อมนี้เงียบ สงบ และร่มรื่น ต้นไม้เยอะเพียงแต่ต้องเดินไกลจากตัวอาคารสักหน่อย หัวคิ้วสวยขมวดอ่านเมสเสจที่ได้รับ เทียบเชิญร่วมงาน Dark Side City ครั้งที่ ยี่สิบ ม่านฟ้าเม้มปากกดลิงก์ที่ทาง Dark Side City ส่งมาให้กรอกรายละเอียดลงไปแล้วกดส่ง น่าสนใจคือสิ่งที่น่านฟ้าคิดตั้งแต่เป็น วี ไอ พี มาเธอไม่เคยได้รับการเชิญร่วมงานของเว็บไซต์สักครั้งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เธอจะได้รู้จักกับมันมากขึ้นหวังว่าจะได้ดูการแสดงที่พิเศษแค่คิดถึงใจน่านฟ้าก็เต้นรัวๆแล้ว เอาคุณหมอน่านฟ้ามานั่งทำอะไรตรงนี้ครับ คนที่เพิ่งมาใหม่ทักขึ้นแพทย์หญิงน่านฟ้าปลายตาไปยังถังบุหรี่ชายหนุ่มร้องอ๋อ ไม่นึกว่าจะสูบเหมือนกันนะครับนึกว่าจะหน้าใสใจซื่อ น่านฟ้าเหยียดปากปลายตามองคนพูดไม่สบอารมณ์ ฉันก็คนธรรมดาปกติค่ะ แต่ทุกคนก็ยกหมอน่านฟ้าให้เป็นนางฟ้านะครับ เขาพ่นควันขณะพูด ไม่เป็นหรอกนางฟ้าเป็นปีศาจสนุกกว่าเยอะ ร่างสูงเพรียวเหยียดกายขึ้นก้าวออกจากม้านั่งโดยไม่กล่าวลาเพื่อนร่วมอาชีพธนาดลขบกรามเกลียดนักท่าทางจองหองแบบนั้นชายหนุ่มไม่พอใจน่านฟ้าตั้งแต่ถูกปฏิเสธรักเขาเองมาจากตระกูลผู้ดีเก่านามสกุลพระราชทานไม่เคยมีสักครั้งจะโดนผู้หญิงที่ถูกใจหักหน้าแต่กับน่านฟ้านางผู้หญิงจองหองอวดดีนั่นไม่เคยแม้จะแลตามองเขา ร่างสูงเพรียวในชุดสูทสีดำขมวดคิ้วมองสถานที่จัดงานหญิงสาวก้มมอง จี พี เอส อีกครั้งภาพตรงหน้าคือตึกขนาดใหญ่มันทั้งรกร้างและเงียบสงัดไร้สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะคนหรือสัตว์น่านฟ้าหันหลังกลับแต่มีคนเดินออกมาจากตึกพอดี ผมขอดูบัตรเชิญหน่อยครับ มือเรียวยื่นให้ชายคนนั้นรับไปตรวจดูแล้วเผาทิ้งทันที เชิญเข้าไปด้านในเลยครับกดลิฟต์ชั้นสิบสามครับ ชายคนนั้นผายมือพร้อมกับยื่นหน้ากากแฟนซีสีน้ำเงินให้ น่านฟ้าเดินมาหยุดที่ลิฟต์เก่าหญิงสาวลังเลเพราะมันดูไม่น่าใช้เอาเสียเลยแต่เมื่อมาถึงที่แล้วจะถอยกลับก็คงไม่ใช่นิ้วเรียวกดชั้นสิบสามแล้วสวมหน้ากากไม่นานลิฟต์ก็มาถึงงานเมื่อประตูเปิดออกก็พบกับเสียงอึกทึกครึกโครมในงานมีผู้หญิงสวมบิกินี่สีแดงใบหน้าถูกปิดด้วยหน้ากากแฟนซีพวกหล่อนเดินเสิร์ฟเครื่องดื่มและอาหารซึ่งอาหารที่เสิร์ฟเป็นแบบค็อกเทลตาเรียวกวาดมองไปทั่วด้านในสุดยังมีม่านปิดอยู่ถ้าให้เดาการแสดงคงจัดขึ้นหลังม่านนั้น ร่างสูงหลบอยู่ในมุมหนึ่งคอยสังเกตผู้คนภายในงานหัวคิ้วสวยขมวดมุ่นมองผู้ชายร่างท้วมที่เข้ามาใหม่มองปราดเดียวก็รู้ว่าคือรัฐมนตรีอารักษ์ที่เพิ่งมีข่าวขึ้นศาลโดนเมียฟ้องหย่าเนื่องจากเล่นชู้ยังจะมีหน้ามางานนี้อีกนะและหน้ากากนั่นก็ไม่ได้ช่วยอำพรางเขาเลยสักนิด เสียงประกาศดังขึ้นเรียกสมาชิก วี ไอ พี ทุกคนเข้าไปยังห้องส่วนตัวหลังม่านน่านฟ้ามองห้องเล็กที่ซอยอยู่ในพื้นที่โถง หน้าห้องมีหมายเลขสมาชิก number สองห้าสามสาม ปรากฏอยู่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องเป็นพื้นที่โล่งที่อีกด้านไม่ได้มีผนังกั้นไว้ตรงกลางคือเวทีขนาดใหญ่มีโพเดียมตั้งอยู่เมื่อ วี ไอ พี ทุกคนเข้าห้องแล้วพิธีกรก็เริ่มงาน เริ่มแรกเป็นชุดการแสดง พอกับเสียงพวกชายแก่หื่นกระหายพวกนั้นพูดเพ้อเจ้อพ่นคำหยาบไม่หยุดได้ยินเสียงรูดซิปของคนพวกนั้นและตามด้วยเสียงครางกระเส่าน่านฟ้าส่ายหน้ารำคาญเต็มทนคิดผิดหรือไม่ที่มางานนี้อยู่บ้านนั่งดูในห้องยังจะดีสักกว่า หญิงสาวลุกหมายจะออกจากงานแต่ถูกกาดขวางไว้ อย่าเพิ่งกลับเลยค่ะการแสดงเพิ่งเริ่มไปชุดเดียวเอง น่านฟ้าถอนใจอ้าปากจะพูด การแสดงอาจไม่ถูกใจ วี ไอ พี ทุกท่านแต่เราอยากให้ท่านอยู่จนจบงานนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดอะไรดีๆไปได้ คนร่างสูงยังลังเลแต่ก็ยอมกลับไปยังที่เดิมน่านฟ้านั่งเบื่อจนการแสดงทุกชุดจบ อันที่จริงมันก็ดูสนุกอยู่หรอกเพียงแต่เธอรำคาญเสียงไอ้อีแก่ทั้งหลายที่ครางอย่างกับสัตว์ประหลาด ต่อจากนี้จะเป็นสิ่งที่ วี ไอ พี หลายๆท่านรออยู่นะคะ เมื่อประโยคนั้นจบลงผู้คนต่างปรบมือส่งเสียงร้องอย่างตื่นเต้นน่านฟ้าเลิกคิ้วไม่เข้าใจหรือจะหมายถึงการประมูลสักพักจึงกระจ่างเมื่อร่างบอบบางถูกนำตัวออกมาหล่อนตัวเล็กผอมใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาหล่อนถูกมัดหนูเถอะ ปล่อยหนู ไฮไลท์ของงานมาแล้วนะคะ ค่ะ น่านฟ้าขมวดคิ้วมองร่างบอบบางน่าสงสารถึงเธอจะมีรสนิยมบางอย่างที่อาจจะขัดต่อการเป็นแพทย์ผู้ช่วยชีวิตคนแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นการซื้อขายคนเช่นนี้ เริ่มประมูลที่หนึ่งแสนบาทค่ะ เสียงโห่ร้องดังขึ้นทันทีที่พิธีกรแจ้งราคาตั้งต้น ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของชิ้นนี้ราคาสูง แต่ก็มีคนเริ่มประมูลแล้วน่านฟ้าหน้าเครียดขรึมมองเด็กสาวที่ดูวิตกและกลัวเป็นอย่างมากหล่อนร้องไห้ไม่หยุดยิ่งเงินประมูลสูงขึ้นเท่าไหร่หล่อนยิ่งร้องไห้เสียงดัง ไม่ได้เปิดซิงเด็กมานานแล้วคนนี้ห้องเรียกความสนใจน่านฟ้า ดูเด็กนั่นสิร้องไห้ใหญ่เลย <laughs> มาเป็นของป๋านะหนู อีกเสียงที่แทรกขึ้นยิ่งทำให้แพทย์สาวหน้าเครียดขรึมน่านฟ้านั่งนิ่งหลับตาใช้ความคิดท่ามกลางเสียงขานราคา ช่วยหนูด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วย อาบด้วยน้ำตาแห่งความกลัวน่านฟ้าลืมตาและทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง เก้าแสน แพทย์หญิงไม่เห็นว่าคู่แข่งประมูลรอบตัวแสดงสีหน้าเช่นไรแต่เมื่อทุกอย่างเงียบไปชั่วขณะก็พอจะนึกสีหน้าพวกนั้นออกต่อให้ของ หนึ่งล้าน เสียงที่ดังแทรกขึ้นมาทำให้ทุกคนต่างร้องเสียงหลงตามมาด้วยเสียงปรบมืออย่างชอบใจน่านฟ้าถอนหายใจแรงขมวดคิ้วหน้าเครียดขรึมกว่าเดิม ดูเหมือนคู่แข่งจะเป็นคนใหม่เหมือนเธอเพราะตั้งแต่เริ่มประมูลเพิ่งได้ยินเสียงเขา โหกูอดใช้ไปสู้วะ ตาแก่ข้างห้องพูดขึ้นเสียงดัง หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนที่สู้คือน่านฟ้าเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก หนึ่งล้านสองแสน อีกครั้งที่ไอ้เวรนั่นขานราคา บัดซบ น่านฟ้ามองไปยังร่างบอบบางอีกครั้งหล่อนเองก็มองมาที่เธอเช่นกัน ดวงตากลมดูโศกแต่กลับมีแสงประกายบางอย่างมันบอกน่านฟ้าว่าคือความหวัง เด็กสาวมองตรงมาไม่ล้าสายตาน้ำตาหล่อนเริ่มไหลอีกครั้งเมื่อเสียงขานราคาดังเตือนว่ากำลังจะมีผู้ชนะ เด็กสาวยกยิ้มก้มหน้าคล้ายขอบคุณน่านฟ้าก่อนหลับตาปล่อยน้ำตาให้ไหลอาบแก้ม แม่งเอ๋ย น่านฟ้าสบถ สองล้าน ทุกอย่างเงียบลงเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะตามมาด้วยเสียงโห่ร้องก้องกังวานไปทั่วพื้นที่ ตีจริงเหรือคุณ <laughs> ไอ้แก่บ้าน้ำลายพูดพลางหัวเราะน่านฟ้าไม่อยากสนใจปล่อยหมาแก่เห่าไปหูคอยฟังเสียงว่าจะมีใครประมูลแข่งอีกไหมแต่สุดท้ายค้อนก็ดังสามครั้งติดบอกว่าของประมูลชิ้นนี้เป็นของเธอ คนร่างสูงถอนหายใจขณะยื่นบัตรเครดิตให้พนักงานเซ็นเอกสารอีกนิดหน่อยก็ถูกพาตัวไปยังห้องรับรองน่านฟ้ามองห้องที่ถูกตกแต่งไว้อย่างหรูหราราวกับมันไม่ได้อยู่ในตึกร้าง คุณหมอสาวกระดกบารันดีแล้วจุดบุหรี่สูบรอจนบุหรี่เกือบหมดมวนพนักงานสาวก็เข้ามาพอดีพร้อมกับของที่เธอประมูล เชิญท่านตรวจสอบของตามสบายนะคะหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นกดกริ่งตรงนั้นเรียกดิฉันได้เลยค่ะ น่านฟ้าพยักหน้าหันมองคนที่เธอเพิ่งเสียเงินสองล้านอย่างไร้เหตุผลเพื่อช่วยหล่อน รู้จักกันก็ไม่แต่เพราะสงสารคำเดียวน่านฟ้าพินิจพิเคราะห์ร่างบอบบางเงียบๆตาเฉียวไล่มองหล่อนหัวจดเท้าผ่านหน้ากากแฟนซีรู้สึกรำคาญจึงถอดและปาทิ้งร่างเล็กสะดุ้งก้มหน้างุดไม่ยอมสบตาคิ้วสวมเพราะเห็นว่าหล่อนมีบาดแผลจากมือและข้อเท้ามือเย็นเอื้อมสัมผัสแต่เพราะอากาศเย็นจัดจึงทำให้คนตัวเล็กสะดุ้งโหยง ไม่ต้องกลัวฉันไม่ทำอะไรหรอก มือนิ่มเชยคางมนขึ้นดวงตากลมยังหลงเหลือคราบน้ำตาแพขนตาเปียกชื้นมองแล้วเวทนา ชื่ออะไร เสียงนุ่มเอ่ยถามเด็กสาวกระพริบตา ทรายค่ะ อายุเท่าไหร่ สิบเก้าค่ะ บัดซบเอ้ย น่านฟ้าไม่อาจอดกลั้นได้สบถอย่างอารมณ์เสียหล่อนอายุน้อยกว่าที่คิดไว้ พ่อแม่ล่ะอยู่ไหน ทรายส่ายหน้าดวงตาหม่นโศกกว่าเดิม งั้นเดี๋ยวฉันจะพากลับบ้าน ไม่รู้ว่าวันนี้น่านฟ้าถอนหายใจไปกี่รอบหญิงสาวมองร่างบอบบางที่นอนหลับเพราะความเหนื่อยล้าบนเตียงใหญ่หล่อนยึดเตียงของแพทย์สาวไปเสียแล้วน่านฟ้ามองร่างเล็กที่เธอเป็นผู้อุ้มขึ้นมาชั้นบนหลังจากที่เจ้าหล่อนผล็อยหลับไปตั้งแต่บนรถหญิงสาวต้องสืบประวัติหล่อนซะหน่อยว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครเหตุใดจึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เออไอ้ทิม ช่วยสืบอะไรให้กูหน่อยสิ น่านฟ้าคว้ามือถือต่อสายถึงเพื่อนสนิทส่งรูปบางอย่างให้คนปลายสายแล้วปลีกไปทางห้องทำงานคุยกับทิมหรือสารวัตรอาทิตย์อยู่ครู่ใหญ่จึงวางสาย เฮ้ย อีกครั้งที่แพทย์สาวถอนหายใจบุหรี่ถูกจุดขึ้นควันฟุ้งไปทั่วห้องตาเฉียวมองมือที่มีข้อความจากดาร์กไซด์ซิตี้ ขอบคุณที่มาร่วมงาน
ขอบคุณที่มาร่วมงาน
โอกาสหน้าหวังว่าเราจะพบกันอีก
โอกาสหน้า หวังว่าเราจะพบกันอีก
น่านฟ้าเขวี้ยงมือถือออกห่าง รู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องวันนี้ที่สุด เธอไม่น่าไปงานนี้เลยจริงๆ ไม่สนุกและยังต้องสูญเงินเป็นสองล้านบาทอีก น่านฟ้านั่งนิ่งคิดสักพัก ก่อนตัดสินใจหักซิมการ์ด ล้างการเข้าระบบดาร์กไซด์ซิตี้ และส่งเรื่องนี้ให้สารวัตรอาทิตย์จัดการต่อ ถึงเธอไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ แต่แทบไม่ได้ ยิ่งเด็กทรายนั่นไม่ยินยอมพร้อมใจสักนิด หากวันหนึ่งดาร์กไซด์ซิตี้โดนปราบปรามด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากตรวจสอบมาถึงเธอ ก็คงต้องยอมรับชะตากรรม แสงที่แยงตาปลุกให้คนที่นอนสลบไสลบนเตียงตื่นขึ้น ร่างบอบบางงัวเงีย รู้สึกเมื่อยขบไปทั้งตัว เอ๊ะ หล่อนกระพริบตาสำรวจตัวเอง ข้อมือและข้อเท้า มีผ้าพลาสเตอร์ติดแผลแปะไว้ สมองค่อยๆฉายภาพสิ่งที่เกิดขึ้น หล่อนถูกใครสักคนลากไปที่ที่หนึ่ง จับหล่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าและผูกไว้กับเก้าอี้ จากนั้นก็เริ่มตีสะดุ้งหันมองคนตัวสูง แล้วจำได้ว่าคือคนที่ประมูล ใบหน้าสวยเรียบเฉย ทว่าสายตาดุกร้าว อาบน้ำซะ เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำ เสร็จแล้วลงไปพบฉันที่โต๊ะอาหาร น่านฟ้าบอกเสียงเรียบ ก่อนผละออกจากห้อง ร่างเล็กจัดการตนเองไม่นาน ก็ลงมายังชั้นล่าง เห็นคนหน้านิ่งนั่งอ่านบางอย่างอยู่ ป้าเจียม จัดอาหารให้หนึ่งชุดค่ะ คนตัวเล็กยกมือไหว้ป้าแม่บ้านที่ส่งยิ้มให้ กินอะไรก่อนก็แล้วกัน น่านฟ้าพูด เมื่อป้าเจียมเสิร์ฟมื้อเช้าแขก คนตัวเล็กกระพุ่มมือขึ้นแล้วเอ่ย หนูอยากขอบคุณที่ช่วยหนูไว้ ถ้าไม่มีคุณหนูคงแย่ หล่อนทำท่าจะร้องไห้อีกหน น่านฟ้ามองคนที่เอาแต่ทำหน้าโศก ลอบมองเรือนร่างขาวผุดพองคงได้ตายคาเตียง เงินสองล้านก็ถือว่าเยอะมาก แต่น่านฟ้ากลับไม่รู้สึกเสียดาย ถือว่าไถ่ชีวิตคนก็แล้วกัน คนผอมบางจัดการอาหารจนเกลี้ยง อาจเพราะหิวจัด ป้าเจียมเก็บสำรับอาหาร เมื่อพ้นร่างแม่บ้าน น่านฟ้าจึงละจากสิ่งที่อ่านอยู่ วันนี้เธอขอแลกเวรเพื่อจัดการกับคนตรงหน้า สาธิมาดงพุทธซ้อน ชื่อเล่นทราย อายุ สิบเก้า ปี เป็นคนลำปาง นี่คือข้อมูลคร่าวๆ ที่น่านฟ้าให้คนของตนไปสืบ แต่ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าทำไมหล่อนถึงไปอยู่ที่งาน เดี๋ยวจะพากลับบ้าน น่านฟ้าขมวดคิ้วมองสาธิมา ดูเหมือนหล่อนจะไม่ดีใจสักเท่าไหร่